สวัสดีครับนี่พี่แบงค์จาก ใจดีโปรเจค.com ครับในครั้งนี้พี่แบงค์ก็จะมาสอนวิธีการใส่ ตัวภาพ movie นะครับหรือตัววิดีโอเนี่ยเข้าไปใน Flash ของเราว่าเราสามารถที่จะใส่ไฟล์วิดีโอเข้าไปใน Flash ได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีวิธีไหนกันบ้างนะครับหากน้องๆดูคลิปแล้วมีอะไรสงสัยอยากมาเจอพี่แบงค์นะครับก็มาหาพี่แบงค์ได้ที่ www.jaideeproject.com นะครับหรือไม่ก็ มาได้ที่ตัว Facebook Fanpage นะครับ ก็พิมพ์ใจดีโปรเจคไปได้เลยนะครับก็จะเจอหน้าตาแฟนเพจประมาณนี้นะครับก็ นั่นคือแฟนเพจของพี่แบงค์นะครับเข้ามาคุยเข้ามาเล่นกันได้เนาะ เริ่มต้นนะครับพี่แบงค์เข้ามาใน Flash ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆเพิ่งเข้ามานะครับกดไฟล์ new นะครับเลือกเป็น Action Script 3 หรือ 2 ก็ได้นะครับเพราะว่าในครั้งนี้เราสอนในเรื่องของการใส่วิดีโอเป็นหลักนะครับก็ไม่ได้ใส่สคริปต์มากนะครับดังนั้นเลือกเป็นอะไรมาก็ได้นะครับตั้งขนาดหน้าจอเอาตามที่ตัวเองชอบนะครับ frame rate ก็ตามที่ตัวเองต้องการได้เลยครับอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไฟล์วิดีโอพี่แบงค์เตรียมมาอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวผลงานเก่าๆของพี่นะครับเรามาลองเล่นดู นะครับก็จะมีการนับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 แล้วก็เป็นเนื้อหา นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาวิดีโอตัวนี้มาใส่ใน Flash กันนะครับเริ่มต้นนะครับพี่กดไฟล์ครับ Import ครับ Import Video นะครับ การใส่วิดีโอลงไปใน Flash มันจะมี 2 แบบนะครับมีแบบโหลดไฟล์จากภายนอกกับ Embed ก็คือฝังไฟล์เข้าไปใน Flash เลยนะครับในครั้งนี้พี่แบงค์จะสอนทั้ง 2 อย่างนะครับแต่ตัวแรกที่พี่แบงค์จะเอามาสอนก่อนคือแบบ Embed นะครับ สังเกตว่าแบบ Embed เนี่ยมันจะ เขียนว่า Embed FLV in SWF นะครับ แต่ไฟล์วิดีโอที่น้องเตรียมมาหรือน้องโหลดมาจาก YouTube เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นนามสกุลอื่นอาจจะเป็น AVI เป็น MP4 อะไรประมาณนี้ครับของพี่นี้เป็น MP4 อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องแปลงเป็น FLV ก่อนนะครับ ใน Flash นะครับมันจะมีปุ่มหนึ่งคือ Launch Adobe Media Encoder นะครับ กดได้เลยครับ จะทำการเปิดโปรแกรม Adobe Media Encoder ขึ้นมานะครับเราก็ทำการคลิกลาก ไฟล์นะครับเอามาใส่ ตรงๆได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเอาไฟล์นามสกุลอะไร ในที่นี้เราจะใช้เป็น FLV นะครับ แล้วก็เลือกคุณภาพของภาพได้นะครับซึ่งพี่แบงก์ก็เลือกเป็น 1280 x 720 นะครับ น้องสามารถเลือกแบบนี้ก็ได้แล้วก็หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับตรงข้อความคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะให้เราเข้าไปตั้งค่าเอาเองนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าวิดีโอเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ เอาเสียงเป็นโมโนสเตอริโอนะครับ คุณภาพอย่างไรนะครับ ตั้งค่าได้ ในที่นี้นะครับ ถ้าน้องสังเกตแรกๆเนี่ยวิดีโอของพี่มันจะมีการนับตัวเลขก่อน แล้วค่อยเข้าเนื้อเรื่องนะครับ พี่อยากจะตัดเอาตรงนับตัวเลขออกนะครับ พี่ก็ทำการเลื่อน แล้วก็เลื่อนนะครับ เพราะจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มตรงนี้ก็พอนะครับ ไม่เอาตัวเลขนะครับ ในช่วงแรกไม่เอานะครับ เราสามารถทำการตัดต่อส่วนแรกๆ หรือตัดต่อแบบง่ายๆนะครับ ในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตอนจบก็แบบนี้นะครับ ดีอยู่แล้วนะครับ ไฟล์เอาวิดีโอด้วยนะครับ เอา audio ด้วยคือเอาเสียงด้วยนะครับ ที่เหลือพี่แบงค์ไม่ได้ตั้งค่าอะไรแล้วนะ กดโอเคเลยครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่เหลือคือรอครับ มันก็จะมีการแจ้งว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ของพี่ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะครับ ในการแปลงไฟล์ตัวนี้ให้กลายเป็น FLV นะครับ เดี๋ยวยังไงพี่อาจจะ pause คลิปไว้ก่อน แล้วก็เจอกันอีกทีตอนที่ตัววิดีโอใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้วิดีโอของเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูเวลานะครับ 3 2 1 0มันจะมีเสียงแจ้งเตือนมานะครับ เราก็จะได้ไฟล์ FLV มาวางอยู่ใกล้ๆไฟล์ MP4 ของเรานะครับ สามารถเปิดเช็คดูได้นะครับ เห็นไหมว่าพี่ตัดตัว 1987 นะครับ ที่นับตัวเลขออกไปแล้วนะครับ โอเค เรามาใส่ใน Flash ได้เลยครับ การใส่แบบ Embed นะครับ คือให้เลือก Embed ตรงนี้ กด Browse นะครับ เลือกไฟล์นะครับ FLV กด Open ครับ กด Next ครับ มันจะมีถามนะครับว่าต้องการใส่เป็นไฟล์วิดีโอแบบเป็นวิดีโอเลย หรือว่าใส่ใน Movie Clip หรือใส่ในกราฟิกนะครับ ในส่วนนี้น้องลองเล่นกันดูได้นะครับ อันนี้พี่จะใส่เป็นแบบวิดีโอเลยนะครับ มันจะวางบนไทม์ไลน์ยาวไปเลยนะครับ ให้เห็นกันง่ายๆเนาะ มันจะมีถามว่าใส่เสียงไหมต้องการให้เฟรมเนี่ยยืดตามไทม์ไลน์หรือเปล่านะครับ อันนี้คือต้องการให้ตัวไทม์ไลน์เนี่ยสร้างเฟรมขึ้นมาตามความยาวของวิดีโอหรือไม่นะครับ แล้วก็อันนี้คือใส่วางบน on stage เลยหรือเปล่า คือบนหน้าจอหลักนะครับ หรือถ้าน้องไม่คิดอะไรมากติ๊กลงไปทั้ง 3 อันเลยก็ได้นะครับ คือใส่เสียงใส่อะไรเข้าไปด้วยนั่นแหละ กด next ครับ กด finish ครับ รอแป๊บเดียวนี้ใส่เร็วมากนะครับ ก็เข้ามาได้เรียบร้อยนะครับ พี่แบงค์ขออนุญาตกด save นะครับ แล้วก็ Ctrl Enter นะครับทำการ export ตัวไฟล์ Flash ของเรานะครับ เป็น SWF นะครับ เพื่อเตรียมเอาไปใช้งาน สังเกตว่าตอนนี้ตัวไฟล์ Flash ของเราเนี่ยก็มีวิดีโอฝังเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับ ไฟล์ Flash ของเราที่เรา embed วิดีโอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่ตามวิดีโอนะครับ จะใหญ่ขึ้นไปตามวิดีโอด้วย ถ้าวิดีโอขนาดประมาณ100กว่าเมกอยู่ๆไฟล์ Flash ของเราก็จะบวกไปด้วยอีกประมาณ100กว่าเมกนะครับ อย่างเช่น Flash ตัวนี้ของพี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากวิดีโอนะครับ ก็ประมาณ 30 เมกเนอะ ตัวไฟล์วิดีโอที่พี่ใส่เข้าไปนี้ก็ประมาณ 31 เมกเห็นไหมครับ มันจะพอๆกันนะครับ มันจะบวกขึ้นไปเพิ่มพอๆกัน ตัวไฟล์ Flash ของเราในรูปแบบ embed นะครับ เราสามารถ Copy เอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ เอาไปวางเครื่องเพื่อน วางเครื่องไหนก็ได้ที่เล่น Flash ได้ ก็สามารถเล่นวิดีโอได้ นะครับ ภาพวิดีโอก็จะมานะครับ อันนี้คือรูปแบบของ embed การฝังวิดีโอลงไปใน Flash เลยนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยพี่จะใช้สำหรับวิดีโอที่มีขนาดเล็กนะครับ มีนิดเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ตัว Flash เนี่ยมีเกมหรือมีอะไรไม่เยอะนะครับ ตัว Flash ก็ไม่ใหญ่มาก วิดีโอก็ไม่ใหญ่มาก พี่ถึงจะ embed รวมกันให้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ ถ้าตัว Flash ของเราเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอ สร้างโฟลเดอร์โหลดมาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่ ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น Action Script 3 นะครับ เมื่อกี้พี่ลืมตั้งค่า 1280 x 720 นะครับ จริงๆ ขนาดเท่าไหร่ก็ตามวิดีโอได้เลย นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบของการโหลดนะครับ ถ้าตัวไฟล์งานหรือไฟล์ Flash ของเรามีขนาดใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็วิดีโอขนาดใหญ่มากนะครับ พี่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าใช้เป็นแบบ โหลดมาเป็นแบบ stream ดีกว่านะครับ หรือว่าหากน้องเขียนเพื่อต้องการให้ดูออนไลน์ดูบนเว็บไซต์อย่างเงี้ยพี่ก็จะแนะนำแบบ stream มากกว่า เหมือนใน YouTube อะครับ YouTube ก็จะเป็นแบบ stream คือดูไปโหลดไป ดูไปโหลดไปมันก็จะไม่ช้าเนาะ รูปแบบของการใส่แบบโหลดนะครับ พี่แบงค์กดไฟล์ Import ครับ Import Video แบบโหลดนะครับ Browse ครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะทำแบบผิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับ Browse FLV นะครับ สังเกตนะครับ พี่แบงค์บอกนะว่าครั้งนี้พี่แบงค์ทำแบบผิดให้ดูก่อนนะครับ Browse เลือกไฟล์เสร็จปุ๊บ นะครับ เป็นแบบโหลดนะครับ กด next ครับ มันจะถามว่าอยากได้ตัว skin เนี่ย ตัวควบคุมแบบไหน มีปุ่มเล่นกับปุ่มเสียง หรือเอาแบบไหนนี่เราเลือกได้ นะครับ เอาให้มันเหมาะ กับของเรานะครับพี่ขอเลือกเป็นแบบนี้ ของเรามันไม่มี next video ก็เหลือแค่เล่นกับเสียงก็พอ แบบนี้นะครับเอาแค่นี้พอ เลือกสีเลือกสรรได้นะครับ พี่แบงค์กด next นะ กด finish ครับรอแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับอันนี้รอไม่นาน เราก็จะได้ไอ้นี้มา1ก้อนนะครับ ลองกด Ctrl Enter ดูครับ นี่ มีตัว skin นะครับตัวควบคุม นะครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่เหมือนที่พี่แบงค์บอกนะครับว่านี่คือรูปแบบของการใส่ที่ผิด มันผิดอย่างไรสมมุตินะครับถ้าพี่แบงค์ เอาไฟล์ ตัวนี้ของพี่นะครับ เอาไปเล่นในเครื่องอื่นนะครับมันจะไม่มีวิดีโอติดเข้ามาด้วยนะครับมันจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัว path ของพี่เนี่ย มันเป็นไดไอแบงค์สอน YouTube แล้วก็ โฟลเดอร์ต่างๆนานานะครับจนถึง movie.flv ซึ่งแน่นอนพอไปเล่นในเครื่องอื่นเนี่ยเครื่องอื่นมันจะไม่มีตัวไดไอแบงค์อย่างนี้นะครับดังนั้นวิธีการที่ถูกต้องเราทำอย่างไรนะครับพี่แบงค์จะสอนวิธีการที่ถูก นะครับ แบบง่ายๆให้ดู เริ่มต้นนะครับพี่แบงค์ขอ delete ทุกอย่างกลับไปอยู่เหมือนตอนแรก นะครับ เริ่มต้นนะครับเรา copy ตัวไฟล์ FLV ของเรานะครับไปวางไว้ใกล้ๆตัวไฟล์ Flash ของเราแบบนี้ นะครับ แบบง่ายนะไฟล์ import import video browse นะครับงานนี้เราเลือกไฟล์ที่อยู่ ในโฟลเดอร์เดียวกับตัว Flash ของเรานะครับ แล้วก็ next ครับ เลือก skin เหมือนเดิมครับกด next ครับ finish ครับรอแป๊บเดียว นะครับ งานนี้นะครับถ้าน้องสังเกตซอสนะครับมันจะขึ้นแต่ชื่อจุด flv นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วกด save นะครับ Ctrl Enter ไฟล์จะเล่นได้ตามปกตินะครับหากน้องจะเอาไปเปิดในเครื่องเพื่อนหรือเครื่องอาจารย์ส่งงานอะไรพวกนี้น้องต้อง Copy ไปทั้ง3ตัวนะครับแบบนี้ ทำการ Copy ครับแล้วก็อนาคตถ้าน้องจะ ไป ที่ไหนก็ นี่ต้องเอาไปทั้ง3ตัวนะครับอันนี้คือ skin เห็นไหมที่พี่แบงค์เลือกนะครับก็คือมีปุ่มเล่นกับปุ่มควบคุมเสียง นะครับอันนี้คือไฟล์วิดีโอของเราอันนี้คือไฟล์ Flash เห็นไหม นะครับ ก็คือถ้าน้องจะเอาไปที่ไหนต้องพกไปทั้ง 3 ตัวแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบของการโหลดครับ หากน้องชำนาญขึ้นน้องอาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ แล้วก็จัดระเบียบของมันได้นะครับ ก็หากยังไม่ชำนาญก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวไฟล์ Movie ไปวางไว้ในข้างๆ Flash แล้วก็ใส่ตามปกตินะครับ สังเกต path นะครับ คลิกที่วิดีโอสังเกต path จะเป็นชื่อจุด FLV ธรรมดา ไม่ใช่ได I แล้วก็ยาวๆไป หรือเป็นได C ได D อะไรของน้องแล้วก็ยาวๆไป ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือผิดนะครับ ต้องให้เป็นแค่ชื่อจุด FLV นะครับ ต่อมา ถ้าน้องที่ต้องการใส่วิดีโอเบื้องต้นนะครับ ดูคลิปถึงแค่นี้ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องที่เริ่มมีความชำนาญแล้วต้องการจะสร้าง path ไฟล์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะสร้าง path ไฟล์ให้ดูว่าทำได้อย่างไรเนาะสำหรับน้องที่ใส่วิดีโอหลายตัวแล้วต้องการจะจัดระเบียบนะครับพี่แบงค์นะครับ กดไฟล์ new folder นะครับ แล้วก็วิดีโอเอา2ไฟล์นี้ลากเข้าไปในโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ เพื่อนพี่แบงค์เปิดเอาไว้อยู่ ขออนุญาตใช้ Copy ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคัดไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับใน Flash นะครับ เราคลิกตรง skin นะครับ เรากดตัวดินสอนะครับ แล้วก็ใส่วิดีโอลงไปนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดู custom skin URL นะครับ skin เราเก็บเอาไว้ที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยชื่อของมัน copy นะครับ อันนี้สำหรับน้องๆที่อยากจัดระเบียบนะครับ กดโอเคครับ ต่อมานะครับ ตัวไฟล์วิดีโอเหมือนกันนะครับ พี่แบงค์จัดระเบียบเอาไว้ในวิดีโอเป็นโฟลเดอร์นะครับ กดโอเคครับ ลองกด Ctrl Enter ดูครับ ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าน้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราคลิกแล้วดู property มันจะไปเรียก skin เนี่ยหรือตัวควบคุมนะครับในโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ แล้วก็มันจะไปเรียกไฟล์ movie หรือไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยในโฟลเดอร์วิดีโอเหมือนกันนะครับ แบบนี้มันจะเหมาะสำหรับน้องๆที่ไฟล์มีหลายตัวนะครับ มันจะได้ไม่เกะกะ เวลาไปไหนเรา Copy 2 อันคือโฟลเดอร์วิดีโอกับตัวไฟล์ Flash ของเรานะครับ ไปไหนก็ เอาไป 2 อันแบบนี้ แล้วมันจะเล่นติด นะครับ สมมติถ้างานของน้องมีวิดีโอสัก 4-5 ตัวงั้นมันจะไม่วางเกะกะกันยาวตรงนี้นะครับ ทุกตัวจะไปเก็บอยู่ในโฟลเดอร์วิดีโอ มันก็จะเป็นระเบียบเนอะแล้วก็งานน้องบางอันมันเกิน 4-5 ตัว อาจจะมี 44 ตัว เพราะน้องบางคนเอาวิดีโอกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาใส่อย่างเงี้ย ก็มันจะได้ไม่ระเกะระกะวางกันเต็มตัวหน้าข้างหน้านะครับ มันจะได้ไปอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเนอะแต่อย่าลืมว่าไปไหนน้องต้องพกไฟล์กับโฟลเดอร์ไปด้วยนะครับ หากไม่มีโฟลเดอร์ ไฟล์ไม่ทำงานนะครับ แบบนี้ โอเคเนอะตอนนี้น้องน่าจะเข้าใจแล้วว่า วิธีการใส่วิดีโอเป็นอย่างไร หากน้องใส่วิดีโอแล้วไปเล่นเครื่องเพื่อนไม่ติดนะครับวิดีโอไม่มาลองเช็ค path ดู ลองคลิกดูแล้วดู path ว่าถูกไหม ชื่อโฟลเดอร์ตามด้วยชื่อ skin เอ้ยชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ถูกต้องไหม หากน้องเอาไฟล์วางไว้ที่เดียวกัน คือไม่แบ่งโฟลเดอร์วางไว้ติดๆกันเลย ก็ไม่ต้องมีชื่อโฟลเดอร์เป็นชื่อไฟล์เลยนะครับ ถ้าน้องดู path ของน้องเป็นได C ได D หรืออะไรของน้องเนี่ยแปลว่าผิดนะครับ เวลาไปเล่นเครื่องเพื่อนหรือเล่นเครื่องคนอื่นอาจจะไม่ติดก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องสนุกสนานกับการทำ Flash นะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปการใส่วิดีโอ ไม่ได้สงสัยเหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ jaideeproject.com นะครับ แต่ไม่งั้นพี่แบงก์ก็แนะนำเป็น Facebook ก็ได้นะครับ มันจะมีช่องแชทอยู่ หรือไม่ก็เป็นช่องโพสต์ถามเนอะก็มาถามพี่กันได้นะครับ หากน้องดูคลิปของพี่อยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวพี่เปิดไฟล์ให้ดู นะครับ พูดผิดด้วยจริงๆ ต้องเป็นบอกว่าเปิด YouTube ให้ดูนะครับ หากน้องดูคลิปของพี่อยู่นะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ กดปุ่มติดตามนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่ได้เนอะพี่จะได้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็ยังมีน้องๆนะครับ มาดูแล้วก็คลิปพี่ยังเป็นประโยชน์กับน้องๆด้วยนะครับ อย่างไรก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่ดูคลิปของพี่จนจบหวังว่าคลิปของพี่จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ